ครับ
ผม
คำถามต่อไปฮะก็คือสำหรับ
แก้
การเทรดของปัจจุบันเนี้ยอาจารย์ เน้นเทรดคู่เงินหรือว่าทองคำมากกว่ากันครับ
ต้องเรียนแบบนี้นะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาในตลาดของ Forex เนาะ
ครับ
นะครับถ้าเป็นการเทรดคู่เงินเนี่ยส่วนมากนะมือใหม่เข้ามาเนี่ย
ครับ
เขาจะให้เทรดคู่เงินกันมากกว่า
อืม
เพราะอะไรเพราะว่าตลาดของคู่เงินเนี่ยนะครับถูกดูแลโดยรัฐบาลกลางของแต่ละประเทศที่เขาจะคอยปกป้องดูแลค่าเงินของประเทศของตัวเองอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยความผันผวนมันไม่ค่อยมากนัก ไม่ค่อยมากนักนะครับมันขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศนั้นๆว่าฐานเศรษฐกิจของประเทศนั้นเป็นยังไงบ้าง
อืม ครับ
นะครับดังนั้นถ้าถามส่วนตัวแล้วเนี่ย คู่เงินเทรดได้ง่ายกว่า
อืม
เทรดได้ง่ายกว่าทองคำมากเพราะทองคำเนี่ย มันเป็นตัวพักเงินเวลาที่เศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยทองคำก็จะมีคนมาลงทุนเยอะ
ครับ
นะครับในกับการถ้าเกิดมีข่าวว่าเศรษฐกิจจะเริ่มดีหรือโควิดจะเริ่มซาลงเนี่ยนะครับคนก็จะถอนนักลงทุนส่วนใหญ่ก็จะถอนเงินจากตลาดทองคำเพื่อไปตลาดหุ้นบ้างไปตลาดอะไรบ้างทั่วโลกนะครับดังนั้นเนี่ยทองคำเนี่ยจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างผันผวน
อืม ครับ ครับ
มากตามข่าวที่ออกมา
อืม ครับ
นะครับโดยส่วนตัวเนี่ยเราชอบเทรดทองคำมากกว่า
อ๋อ
ระยะหลังมาเนี่ยก็เข้ามาที่คู่เงินค่อนข้างเยอะพอสมควรเหมือนกัน
ครับ
นะครับระยะหลังมาเนี่ยสักหลายๆเดือนมาเนี่ยนะครับก็หันมาทางคู่เงินบ้าง
อืม ครับ
นะครับเพราะว่าตลาดทองอย่างที่บอกกับผันผวนสูงมากนะครับ
อืม
ทิศทางเนี่ยค่อนข้าง อ่านและคาดเดาได้ค่อนข้างยากทีเดียว
ครับ
นะครับ ครับผมก็ประมาณนี้ครับ
ครับ